เออต้องงาน รักกันรักไหมคะรักไหมคะพี่พี
รักมากครับ
เออ เออรักมาก
อะ
Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
มา ไปแล้วเด้อ มายินดีด้วยนะคะกับนามสกุลใหม่
ยังนามสกุลเดิม
อ๋อยังนามสกุลเดิม
เพราะว่ามูไว้ไม่งั้นต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่าง จริงค่ะก็เลยนามสกุลเดิมค่ะ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้แบบเซ็นทะเบียนสมรสแล้วอย่างเป็นทางการ
เป็นยังไงคะ
พี่เป็นไงคะ
ก็เนี่ยครับได้ภรรยา
เออ
อย่างเป็นทางการมายืนอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วประเด็นคือตอนแรกเขาดูไม่ตื่นเต้นแต่พอ
ค่ะ
จดปุ๊บหยิบใบทะเบียนสมรสไปชอบมาก
ใครหยิบใคร
อ่า
คนผู้ชาย
ชอบ ก็คือเล่นอยู่อย่างนั้น
เอาไป เคลือบเรียบร้อยเสร็จสับทุกอย่างเลยผู้หญิงไม่ได้จับเลย
อ่า
เอามาเก็บแทนเขาครับ
ทำไมพี่ไม่เกิดอะไรขึ้นครับมันเป็น
อ๋อ
moment แบบความรู้สึกแบบไหน
ตอนที่จดเหรอครับ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะเรามีเลิกจะจดอยู่แล้วแต่พอดีมันยาวอ่ะหลังจากแต่งงานอ่ะมันประมาณสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ประกาศออกไปเพราะว่า มันเป็นเรื่องในอนาคตอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเห็นวันที่จดเลยมันก็เลยแต่งงานปุ๊บอีกปีหนึ่งถึงมาจดอะไรเงี้ยครับ
แล้วยังเห่ออยู่ไหมคะ
เห่อเห่อเสมอนะ
เออ เป็นไงแก้มบุ๋มจักรจีไหม
ฮะ
จักรจีไหม
ฟิน
เอา
เออ
เอาเหรอ
เออเวลาเขาคลั่งรักเราอาการยังไงบ้าง
ถ้าเกิดใครเคยดูไลฟ์จะเห็นว่าไลฟ์ขายของมือเราจะทำด้วยคือเขาจะต้องจับมือเราตลอดเวลา
อืม จับมืออนรวม
ใช่มันจะต้องมาแล้วมาใกล้มาอยู่เนี่ยมือเราจะต้องจับแล้วเราก็จะ
เออ เออ
อ่า
บอกว่าหยุดก่อนมันนึงขอเอามือไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วแบบหยิบสินค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เออ เออ เออแต่เราจะ feel วีนเขาตลอดเวลานะ
มันอุ่น
วีนบ้างวีนจริงบ้างวีนเล่นบ้าง
อ๋อ
เอาเหรอแสดงว่าเราเป็นคนที่ชอบ moment อะไรแบบนี้ skinship อะไรแบบนี้
ไม่
อ้าว
เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาโดนตัว
หรอ แต่
เออ
แต่เราก็ดูไม่ปฏิเสธเลยเราก็แบบ
พอเป็นพี่พีทล่ะ
แต่เราก็ต้องยอมเขาคนหนึ่ง
เออ
อ่า
อย่างนี้แสดงว่าในแง่กฎหมายมันก็เป็นสินสมรสแล้วใช่ไหม
หลังจากนี้หลัง
สินสมรสเหรอคะ
ใช่คนละครึ่งไง
จากนี้อ่า
หรือว่าปันผลรอบนี้ต้องเป็นของหนู
เออ
เออ
ไม่เพราะว่าเงินปันผลพี่ปีต่อปีเขาเป็นนี่นะ100 ล้าน
เกือบร้อยนะ
หนูขอแค่30แล้วเขาบอกว่าความจริงของหนูต้อง 50%
โอ
ก็ใช่ไงเออ้มันต้องคนละครึ่งใช่ไหมพี่พีท
เออ้ ใช่มันต้องคนละครึ่งอะ
ไม่เอาไปเถอะ
เอ้ย
จริงนะอันนี้มันอยู่ใน
จริง
พูดจริงพอเขาทำงานเหนื่อยให้เขาได้เงิน
YouTube นะ
อ๋อ
เขาไปนั่นแหละหนูแค่รับจ็อบแบบหาเช้ากินค่ำก็พอแล้ว
โอ้
น่าสงสารปะน่าสงสารยัง
เออ
ใช่ตอนนี้กำลังแบบไอ้นี่อยู่เออ
เออดูดราม่ามาก
เออ
อะไรอ่ะ
ดูดราม่ามาก
ไม่เป็นไรหนูหาเช้ากินค่ำไม่พี่ต้องไว้ไปเถอะ
โอ้
อันนี้คือตกลงคือ30จริงๆเหรอ30 70อย่างเงี้ยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นเขาค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ถ้าเขาให้ก็เอา
อ๋อ
เอา
เออเป็นไงพอจดทะเบียนแล้วมันต่างกว่าเดิมมาทุกอย่างมันดูแบบมั่นคงมีกฎหมายรองรับ
อ่ะ
ใช่ก็จริงๆก็พอจดทะเบียนก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นแบบคนคนเดียวกันจริงๆแล้วนะ
อ่า
คือก็มีความรู้สึกว่าโอเคเราจับมือกันแน่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่จะเดินต่อไปครับ ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีแล้วก็จริงๆมันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่โอเคถ้าสมมุติว่าเราอยากมีลูกแล้วมีลูกไม่ได้ด้วยตัวเองอ่ะมันก็ทำทางวิทยาศาสตร์ได้แบบถูกกฎหมายและ
เออ อ๋
อ่
อ่า
อ
าแบบนั้นครับ
แล้วอย่างแก้มบุ๋มเป็นไงบ้างมันด้วยความที่เป็นผู้หญิงแล้วได้มีใบทะเบียนสมรสอยู่ในมือ
คนที่ดีใจไม่ใช่หนูแต่กลายเป็นคนรอบข้างเช่นแม่
อ่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาไปคงโดนใครมาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบชาวเน็ตมั้งว่าแบบ
หรือว่าดูละครเยอะ
เออ
ลูกเธอต้องโดนหลอกมาแน่ๆ
ไปเหรอ อ้าว
โอ
เลยเดี๋ยวเขาก็ต้อง
เหรอ
้
ทิ้งลูกเธอแล้วเขาก็เหมือนอดกลั้นจากทำแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะ
เออเออ
พอวันที่ลูกจดทะเบียนเขาก็ดีใจร้องไห้ในขณะที่ลูกยังแบบเรื่องอะไรกันเนี่ยง่วงนอน
เออ อื่นๆเฉยๆ เออ
อะไรประมาณนั้นอ่ะเพราะมันเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่วันจดทะเบียนแม่ลีตื่นสายนะ
เออ
แม่รีบตื่นสายแต่ว่าแม่มาเซ็นไปไงต้องแม่ต้องมา
อ่ะ
แต่แม่ต้องมาเซ็นเป็น
เซ็น
อ๋
พยาน
พยายาม
อ
แต่แม่ดีใจแม่ดีใจ
แต่แม่ดีใจ
ดีใจมากกว่าลูก
มาก มากกว่าลูกมากกว่าลูกเขยมากกว่า
ต้องกับลูก เออ
พันกว่า เราก็ดีใจแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องจดทะเบียนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเราแต่งงานแล้วเราก็รู้ว่าโอเคเดี๋ยวจดนะแต่ว่าเลิกเรายังไม่ถึงแค่นั้น
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ดีใจมากคือพี่พีทแต่ดีใจขั้นกว่าคือแม่ลี
แต่ว่า เออแต่ว่ายังต้องเปลี่ยนนามสกุลจริงๆใช่ไหม หรือว่ารอคงที่ไว้
ไม่ ก็จริงๆตอนนี้คุยกันว่าจะใช้นามสกุลเดิมครับคือนามสกุลเนี้ยเขาได้เหมือนกับดู
หนูดูเลขมาแล้วว่าปิยดาสิทธาชัยเนี่ยเลขมันพอดีแล้วมันทำให้ชีวิตรุ่งเรืองถ้าหนูเปลี่ยนนามสกุลมันหานพาณิชย์ปุ๊บหนู
ดูเลขอะไรสักอย่าง
เออ
ต้องไปเปลี่ยนชื่อจริงอีกแล้วหนูก็ต้องไปธนาคารไป
อ๋อ
หนูว่าหนูไม่ไหว
วุ่นวายหลายต่อ
ไปต่างประเทศอาจจะโดนติดตม.อีก
อ่าใช่ใช่
เหนื่อยหนูก็เลยแบบไม่เปลี่ยน
ติดตมบ่อยมาก
โอ้
จริง
มิตมมิ
ติด
มิสเตอร์
ตม
มีตม.
มอเหมือนกัน
ค่ะตรวจทุกอย่าง
เออ
จริง
ถามเขาไหมว่าทำไมถึงให้เขาติดบ่อยขนาดนั้นน่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะหนูบอกว่ามากับแบบมากับนี่นะ
มากับสามี
อันเยอะอ่ะ
ก็ไม่
เพราะมันมีแบบเปลี่ยนชื่อนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ค่อยพกใบเปลี่ยนชื่อไปครับ
อ๋อชีวิตเปลี่ยนชื่อเยอะมากชื่อนามสกุลเปลี่ยนประมาณ 7-8 อันพอแล้ว
แต่หน้าเราไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นนะ
ฮะ
หน้าเรายังเหมือนเดิมอยู่นะ
ถ้าหน้าต้องยกให้เรื่องแม่นะคะแม่เปลี่ยนบ่อยกว่า
แม่เป็ดเยอะกว่า
แม่ลีเปลี่ยนบ่อยกว่า
อย่าบอกว่าติดคู่กันนะ
อะไรนะคะ
อย่าบอกว่าแม่ลูกติดตมคู่กันนะ
ไม่แม่ไม่ค่อยได้ไปหนูไปกับพี่พีจะเยอะกว่า
อืม
อย่างนี้กระบวนการต่อไปก็คือมีลูกได้เลยเพราะว่าทะเบียนสมรสมาแล้ว
ใช่ครับก็ plan ว่าจะวิทยาศาสตร์แล้วเนาะ
เฮ้ย
เดือนหน้าเดือนหน้า
ใช่ค่ะต้องวิทยาศาสตร์ละเพราะว่าธรรมชาติรอมา3 เดือนไม่น่าได้
เอ้ย
อ๋อก็คือทำมาทุก <laughs> หมายถึงว่า3 เดือนเราก็เข้ากระบวนการ
เอา
ก็ขอเทคนิคที่ชาวเน็ตให้มาก็ได้เอามาใช้
อัน
เรา
อ๋
แล้ว
ใช่ใช่แล้ว
อ
หลายอย่าง
อาทิเช่นที่อยากฟัง
ทำตัวให้สูงขึ้นไว้
พี่พีทสู้สู้สุดใจไปแล้ว
อ่ะแล้วของพี่พีทเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็3 เดือนเต็มอ่ะก็เต็มที่นะ
เออ โอ้โห
ไม่หนูว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวหนูไม่ได้มีปัญหาที่ตัวเขา
เออเออเออ
อ๋อ
มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะอายุด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนก็
เออ อาจ อาจจะนอนดึก
วิทยาศาสตร์ดีกว่า
เออแต่ตอนนี้คือฝากไข่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ กำลังจะขบวนการใหม่ตอนแรกอาจจะฝากเดือนนี้แต่พอไปปุ๊บเอ้าเปลือกไข่ออกมาไม่หมดอะไรเงี้ยก็ต้องแบบรออีกเดือนนึงอะไร
เออ
อืม
เงี้ยค่ะ
มันง่ายไหมด้วยความที่สามีเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
มันง่ายในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่มันไม่ง่ายในเรื่องของคุณภาพไข่
ก็ถูก
อ่า
คุณภาพอ๋อ
คุณภาพของเราเองไม่ง่ายแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายง่ายการดูแลง่ายอะไรเงี้ย
เออ แสดงว่าทั้งคู่ก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพื่อไข่ที่สมบูรณ์แบบออกมาใช่ไหม
ก็อาจจะต้องแบบนั้นนะคะ
เออ
แต่ว่าก็ยังอยากทำงานอยู่ดี
แก้มบุ๋ม
แล้วหนูจะยอมลดงานยอมพักงานบ้างไหม
ย้อนกลับไปหนูเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ก็ใช่ เอาดราม่า
แต่
พีททำไงดี
แต่สามีเราก็รวยขนาดนั้นเราไม่ต้องสู้ชีวิตขนาดนั้นก็ได้
เออเออ
หนูมีภาระหนูมีหมาแมวต้องเลี้ยงดูอีกเยอะ
โอ
จริงๆเราทำครั้งนี้คือทีเดียวเลยมั้ยแฝดไปเลยหรือว่า
ขึ้นอยู่กับว่าได้ไข่กี่ใบผสมผ่านกี่ใบอะไรแบบเนี้ยครับถ้าสมมติว่ามันได้เยอะอะไรเงี้ยแพลนแฝดก็ยังอยู่
อ่ะ
อื
อ่าใช่ครับ
ม แก้มบุ๋มไหวไหมที่จะต้อง
มีแฝด
อุ้มท้อง
เบบีแฝด
ไหวค่ะแต่ไม่รู้ร่างกายไหวหรือเปล่านะแต่ตัวหนูว่าใจไหวอยู่แล้ว
เอา
ก็คือหลังจากนี้ก็คือวิทยาศาสตร์แล้ว
ดูหน้าเหมือนใจยัง
ไม่เท่าไหร่
เอาในนิดนึงเนาะ
เออ
พี่ชินแล้ว
โอเคไหม
พี่พีทพูดเยอะๆสิ เดี๋ยวคนในเน็ตก็บอกไม่ให้พี่พีทพูด
เออ
อ่ะพูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อย
ก็ รีดูโคสนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราอ่ะกินแป้งเข้าไปแล้วย่อยเป็นน้ำตาลได้น้อยลงซึ่งมีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะอย่างผมคิดว่าเข้มข้นเลยล่ะก็คือมีงานวิจัยหลายฉบับมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ตัวรีดูโคสเองอ่ะเป็นสารสกัดจากใบหม่อนครับซึ่งมันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอยู่แล้วที่มีชื่อเสียงในการลดน้ำตาล ก็พอเขาเอามาทำเป็นสารสกัดแล้วทำมาเป็นอาหารเสริม ที่เอาตัวนำเข้าจากประเทศอังกฤษเนี่ยครับที่เอาตัวสารสกัดนำเข้าจากอังกฤษเนี่ยก็น่าเชื่อถือครับน่าเชื่อถือ คือตอนแรกต้องบอกว่าไม่รับครับไม่ได้รับเลยแล้วก็คือพอเป็นกลุ่มลดความอ้วนน่ะคือผมไม่ค่อยรับอยู่แล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคือถ้ามันดีมันก็เสมอตัวแต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะมันมีผลกับลูกค้าแน่ๆว่ามันไม่ได้ผลตามที่เคลมเนาะแต่พอดีตัวนี้มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการลดความอ้วนเลยครับมันเป็นเรื่องของการลดน้ำตาลในอาหารซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการตรวจเลยทางวิทยาศาสตร์แล้วมันก็มีงานวิจัยรองรับ ตั้งนานแล้วล่ะว่าใบหม่อนลดน้ำตาลในเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรับ
อะไรนะ ใช่เพราะว่าจากที่ฟังคือโอเคถ้าคนอื่นพูดอะเราอาจจะแบบเอ้ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่พอพี่พีทอะเราเห็นว่ากว่าเขาจะรับอะไรอะเขาก็คือศึกษา paper ข้อมูลส่งมาคืออ่านทุกใบย้ำว่าอ่านทุกใบแล้วไป search ทุกอย่างอย่างเงี้ยแล้วพอฟังเราก็รู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีกับสุขภาพแล้วก็การที่เราจะบอกคนรอบข้างว่าเธอกินน้ำตาลให้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยเราหยิบตัวนี้ยื่นให้เขาอะทำให้เขาว่าตัดน้ำตาลได้ 15-40%หนูรู้สึกว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีในการที่แบบให้คนรอบข้างสุขภาพดีอะไรเงี้ย
โอเค
อินเสิร์ตกันนะคะ
อินเสิร์ตได้เลยจ้าเอาถ่ายรูป
อ่ะพี่เบบี้บิ๊กอังนี้ค่ะ แก้มบุ๋มอารักคนอารักสามี
รักผัวรักผัว
อ่า
จะหอมกันเหรอคะจะหอมกันเหรอคะ
อ่ะกล้องนี้นะคะสองคนนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองอีกนะคะหนึ่งสอง
โอเค